สวัสดีครับ พบกับผมยุทธ บางขวาง ในเรื่องเล่าเกี่ยวกับอาชญากรรม การแหกคุก การประหารชีวิต ที่เป็นเรื่องจริงในอดีตกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะขอนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมู่ที่กระทำไปโดยไม่สนใจกฎหมาย ส่งผลให้กลุ่มผู้กระทำต้องถูกตั้งข้อหาหนัก ตามที่ผมจะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้ครับ วันพุธที่ ยี่สิบ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ช่วงเวลากลางวัน มีชาวบ้านพบศพนางทองม้วน อายุ ห้าสิบสอง ปี ราษฎรหมู่บ้านน้ำดิบ ตำบลแม่ภาษา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นอนเสียชีวิตอยู่บริเวณชายป่านอกหมู่บ้าน หลังวัดบ้านน้ำดิบ จึงรีบไปบอกให้ญาติของนางทองม้วนทราบเรื่อง และแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ เมื่อร้อยเวรทราบเหตุ ก็ได้รีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ พร้อมกับนำกำลังตำรวจจำนวนหนึ่ง เดินทางไปยังจุดที่พบศพ เมื่อไปถึงพบว่ามีชาวบ้านมามุงดูศพกันเป็นจำนวนมาก จึงกันคนออกให้พ้นพื้นที่โดยรอบศพ เพื่อป้องกันพยานหลักฐานต่างๆจะเสียหาย ผลการชันสูตรพลิกศพพบว่านางทองม้วนมีบาดแผลถูกของมีคมที่ลำคอ ลึกจนหลอดลมขาด ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เสียชีวิต จากการตรวจสอบทรัพย์สินของผู้ตายพบว่าสร้อยคอทองคำหนัก แปด บาทได้หายไป พื้นที่รอบศพมีร่องรอยการต่อสู้ และร่องรอยของคนร้าย ตำรวจจึงสันนิษฐานว่าเป็นการก่อเหตุฆ่าชิงทรัพย์ แต่ก็ยังไม่ตัดประเด็นอื่นออกไป เพราะอาจเป็นการฆาตกรรมอำพราง เพื่อให้เหมือนกับการชิงทรัพย์แล้วฆ่าเหยื่อก็ได้ ตำรวจใช้เวลาสืบหาตัวคนร้ายเพียงไม่นาน ก็สืบพบตัวผู้ต้องสงสัยน่าจะเป็นคนร้าย ชื่อนายมูตูหรือหม่องชาวพม่า อายุ ยี่สิบห้า ปี ซึ่งข้ามฝั่งจากพม่ามาทำงานอยู่ในประเทศไทย จึงไล่ติดตามนายมูตูจนจับกุมตัวไว้ได้ นำตัวไปสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอแม่สอด เพื่อเค้นหาข้อเท็จจริง ผลการสอบสวนนายมูตูให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้สังหารนางทองม้วนจริง สาเหตุเนื่องจากต้องการชิงทองเส้นใหญ่ที่นางทองม้วนใส่ล่อตา จึงอาศัยจังหวะช่วงที่ปลอดคนเข้าชิงสร้อยนางทองม้วน แต่นางทองม้วนขัดขืนและต่อสู้ พร้อมกับส่งเสียงร้องให้คนช่วย จึงใช้มีดที่พกมาสังหารนางทองม้วนจนเสียชีวิต แล้วชิงทองไปได้สำเร็จ จากนั้นได้เดินทางหลบหนีเพื่อจะข้ามกลับไปยังฝั่งพม่า แต่ก็มาถูกตำรวจตามจับตัวได้เสียก่อน จึงถูกนำตัวมาสอบสวนดำเนินคดีดังกล่าว หลังจากที่นายมูตูให้การรับสารภาพแล้ว ตำรวจได้คุมขังนายมูตูไว้ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอแม่สอด โดยมีการสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมว่าเคยก่อคดีอื่นไว้อีกหรือไม่ จากนั้นทางตำรวจได้ทำสำนวนเตรียมขออำนาจศาลฝากขังนายมูตูไว้กับเรือนจำอำเภอแม่สอดซึ่งต้องนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพอย่างที่เกิดเหตุเพื่อใช้ประกอบสำนวนคดีให้แน่นหนามากขึ้น ก่อนที่จะนำตัวไปขออำนาจศาลฝากขัง วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา พันตำรวจโทสมศักดิ์มลีพรหม สารวัตรสอบสวนสภอ.แม่สอดพร้อมกำลังตำรวจประมาณ ยี่สิบ นาย นำตัวนายมูตูหรือหม่องไปทำแผนประทุษกรรมประกอบคำรับสารภาพยังจุดเกิดเหตุ เมื่อไปถึงพบว่ามีชาวบ้านและญาติของนางทองม้วนพากันแห่มาดูการทำแผนในครั้งนี้ประมาณ สี่ร้อย คน โดยชาวบ้านและญาติต่างล้อมดูการทำแผนด้วยความสงบ ไม่มีทีท่าว่าจะมีการทำร้ายหรือรุมประชาทัณฑ์นายมูตูเลย ซึ่งทางตำรวจได้มีการถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอไว้ตลอดเวลา จนกระทั่งการทำแผนดำเนินไปตามขั้นตอนด้วยความเรียบร้อยจนเสร็จสิ้น จากนั้นทางตำรวจจึงคุมตัวนายมูตูไปขึ้นรถสายตรวจเพื่อนำตัวกลับไปควบคุมที่โรงพัก แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น ชาวบ้านทั้ง สี่ร้อย กว่าคนก็ได้กูเข้ามาปิดล้อมรถสายตรวจราวกับนัดกันไว้ โดยมีชาวบ้านพูดกับตำรวจว่าต้องการตัวนายมูตูไปจัดการพิพากษาลงโทษกันเองเพราะหากนำตัวส่งฟ้องศาลและถูกตัดสินจำคุกก็จะได้รับโทษเพียงไม่กี่ปีไม่นานก็จะได้รับอิสรภาพออกมาได้แล้ว ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พยายามป้องกันไม่ให้มีการชิงตัวผู้ต้องหาไปได้ พร้อมกับพยายามเจรจากับชาวบ้านขอให้เห็นแก่กฎหมายของบ้านเมือง เพราะหากชิงตัวผู้ต้องหาไปตั้งศาลเตี้ยกันเองก็เท่ากับร่วมกันทำผิดกฎหมายต้องถูกดำเนินคดีเช่นกัน ซึ่งการเจรจาและให้เหตุผลของตำรวจไม่สามารถลดความกระเฮี้ยนกระหือของชาวบ้านไปได้ เมื่อเห็นท่าไม่ดีแน่พันตำรวจโทสมศักดิ์จึงวิทยุขอกำลังสนับสนุนไปยังตชดกองร้อยสามสี่หกอำเภอแม่ละมาดมาเสริมกำลังจำนวนสามสิบนายตำรวจจากอำเภอแม่ละมาดอีกยี่สิบนาย รวมกำลังตำรวจทั้งหมดเจ็ดสิบนาย อาสาสมัครอีกจำนวนหนึ่ง โดยมีพันตำรวจเอกลือฤทธิ์ปุ้ยพันธวงศ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากเดินทางมาควบคุมสถานการณ์ โดยสั่งการให้ตำรวจทุกนายปลดแมกกาซีนออกจากอาวุธปืนและเก็บกระบองให้หมดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องบานปลาย ทางตำรวจพยายามเจรจากับกลุ่มชาวบ้านนานประมาณสามชั่วโมงแต่การเจรจาไม่เป็นผล กลุ่มชาวบ้านยังคงยืนการที่จะเอาตัวนายมูตูไปลงโทษกันเองให้ได้ ตลอดระยะเวลาที่เจรจาและป้องกันตัวผู้ต้องหาไว้สถานการณ์ได้ทวีความตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆชาวบ้านได้มีการจัดเตรียมหาสิ่งของใกล้มือมาเป็นอาวุธ เตรียมที่จะบุกชิงตัวผู้ต้องหาอย่างเห็นได้ชัด จนในที่สุดเมื่อความมืดเข้าปกคลุมพื้นที่ชาวบ้านทั้งหมดซึ่งมีไม้และหินเป็นอาวุธได้กรูกันเข้าทุบกระจกรถสายตรวจ ตรงเข้าแย่งตัวผู้ต้องหาถึงในรถอย่างไม่เกรงกลัวตำรวจแต่อย่างใด ทางตำรวจได้พยายามขัดขวางกันอย่างเต็มที่ กำลังของทั้งสองฝ่ายเกิดการตะลุมบอลเตะต่อยกันอย่างชุลมุน อาวุธปืนไม่สามารถนำออกมาใช้ป้องกันตัวและผู้ต้องหาได้ ทางตำรวจมีกำลังน้อยกว่าจึงตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ พันตำรวจโทสมจิตทองแท่งสารวัตรปราบปรามสภอแม่สอดถูกรุมทำร้ายจนปากแตก ร้อยตำรวจเอกสำริดเอมกมลรองสารวัตรปราบปราม ถูกชาวบ้านใช้ไม้ตีหน้าผากแตกเลือดไหลอาบใบหน้า อาสาสมัครได้รับบาดเจ็บเลือดออกอีกสามนายกำลังที่เหลือต่างฟกช้ำดำเขียวกันทั่วหน้าเพราะพยายามปกป้องนายมูตูซึ่งเป็นผู้ต้องหาอย่างเต็มที่ สุดท้ายแล้วกำลังตำรวจที่มีน้อยกว่าก็ไม่สามารถต้านทานชาวบ้านเอาไว้ได้ กำลังของชาวบ้านสามารถแหกฝ่าวงล้อมของตำรวจเข้าไปถึงรถสายตรวจที่ควบคุมตัวนายมูตูไว้จนได้ แล้วก็ชากตัวนายมูตูออกจากรถไปได้สำเร็จลากตัวนายมูตูไปกับพื้น กำลังของชาวบ้านได้รุมตีนายมูตูด้วยของแข็งและใช้เท้ารุมกระทืบท่ามกลางเสียงร้องโหยหวนครวญครางของนายมูตูด้วยความเจ็บปวดต่อหน้ากำลังตำรวจเกือบร้อยนายซึ่งไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือผู้ต้องหาได้ จึงทำได้แต่ร้องตะโกนห้ามปรามและพยายามการฝูงชนไม่ให้เข้าไปรุมทำร้ายเพิ่มขึ้นอีก แต่กลุ่มชาวบ้านไม่สนใจตำรวจ ต่างช่วยกันประชาทัณฑ์ผู้ต้องหาอย่างดุเดือดจนนายมูตูนอนแน่นิ่งกองอยู่กับพื้นเหมือนเศษผ้าขี้ริ้ว กลุ่มชาวบ้านจึงเปิดทางให้ตำรวจเข้าช่วยเหลือนายมูตูซึ่งมีอาการบาดเจ็บสาหัสมากส่งโรงพยาบาลอำเภอแม่สอดเพื่อช่วยชีวิตเป็นการเร่งด่วน แต่เนื่องจากนายมูตูได้รับความบอบช้ำมากจนแพทย์ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้จึงเสียชีวิตไปในที่สุด ส่วนชาวบ้านที่ร่วมกันตั้งศาลเตี้ยในครั้งนี้ หลังจากเปิดทางให้ตำรวจเข้าช่วยเหลือผู้ต้องหาแล้ว ต่างก็แยกย้ายสลายตัวกันไปจนหมดสิ้น ทางตำรวจได้ถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอเอาไว้ตลอดเวลาสามารถใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีกับชาวบ้านที่ร่วมกันทำร้ายนายมูตูจนเสียชีวิตได้ ทุกคนที่ร่วมก่อเหตุจะถูกดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นร่วมกันทำร้ายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่และทำร้ายทรัพย์สินของทางราชการ โดยจะเร่งตรวจสอบผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดมาดำเนินคดีในข้อหาหนักอย่างเร่งด่วนเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อคนอื่นต่อไป วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา พลตำรวจโทจารึกเมฆวิชัย ผู้บัญชาการรองหัวหน้าตำรวจภาคหก พลตำรวจตรีสมพงษ์เฉลิมวัน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก ได้เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมกับสอบถามพันตำรวจโทสมศักดิ์มลิพรมและพันตำรวจโทสมจิตทองแท่ง ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งได้รับการชี้แจงว่าขณะเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างรอบคอบเต็มความสามารถแล้ว โดยสั่งการให้ตำรวจทุกนายเก็บกระบองและอาวุธปืนทุกชนิด เพื่อป้องกันเหตุบานปลาย หากชาวบ้านได้รับอันตรายจากอาวุธของตำรวจ แต่สุดท้ายชาวบ้านได้ก่อเหตุขึ้น จนยากที่กำลังตำรวจจะต่อต้านเอาไว้ได้ พลตำรวจโทสมพงษ์สั่งการให้พันตำรวจเอกลือฤทธิ์ปุ้ยพันธวงศ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากเข้ามาควบคุมการสอบสวนอย่างใกล้ชิด โดยให้เร่งรัดติดตามจับกุมผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีให้ได้ และจะต้องกระทำด้วยความนิ่มนวลต่อชาวบ้าน ทั้งนี้ทางตำรวจได้เรียกตัวนายจันทร์คำลือเมือง ผู้ใหญ่บ้านหมู่หก ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ตลอดเวลามาสอบปากคำ และขอให้นายจันทร์ช่วยติดตามชาวบ้านที่ร่วมก่อเหตุมามอบตัว ซึ่งมีผู้ร่วมก่อเหตุบางคนหลบหนีออกจากพื้นที่ไปแล้ว ตลอดเวลาที่ตำรวจมาตรวจดูที่เกิดเหตุ ชาวบ้านทั้งหมดต่างปิดประตูบ้านเก็บตัวกันเงียบ จนแทบจะเหมือนกับหมู่บ้านร้าง จากการสอบสวนปากคำชาวบ้านบางคนที่อยู่ในเหตุการณ์ให้การว่า ชาวบ้านที่ร่วมก่อเหตุมีประมาณเพียง ยี่สิบถึงสามสิบ คนเท่านั้น ที่บุกเข้าไปชิงตัวนายมูตูออกมาจากรถของตำรวจ โดยมีลูกสาวและลูกชายของนางทองม้วนที่ถูกฆ่าตาย เกิดความโกรธแค้นนายมูตูเป็นอย่างมาก จึงคอยยุยงสนับสนุนชาวบ้านที่ร่วมก่อเหตุอยู่ตลอดเวลา ซึ่งตำรวจจะต้องเรียกตัวลูกผู้ตายมาสอบสวนปากคำอย่างละเอียดด้วย จากเหตุการณ์ชาวบ้านร่วมกันตั้งศาลเตี้ยในครั้งนี้ ทำให้มีชาวบ้านหลายคนถูกจับตัวมาดำเนินคดี เพราะการทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายไม่อาจยอมความได้ ถึงแม้ผู้ที่ถูกทำร้ายจะเป็นอาชญากรก็ตาม ซึ่งการตัดสินลงโทษผู้ต้องหานั้น ต้องให้ศาลสถิตยุติธรรมเป็นผู้ตัดสินเท่านั้น จะมาตั้งศาลเตี้ยกันเองไม่ได้ ทุกคนจะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเหมือนกันหมด อย่าเอาความโกรธแค้นมาทำให้ตนเองต้องตกเป็นผู้ต้องหาเสียเอง จนต้องติดคุกติดตาราง โดยที่เหยื่อของผู้กระทำผิดก็ไม่อาจฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ มันไม่คุ้มค่าหรอกครับ